ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว King Stella นะคะ Hand Sanitizer and Refresher Spray นะคะ เป็นสเปรย์ทำความสะอาดล้างมือนะคะ พร้อมปรับอากาศให้สดชื่นนะคะ จะเป็น ทู in วัน เลยนะคะ เรามาพร้อมกันค่ะ สี่กลิ่นด้วยกันนะคะ ก็คือจะมี Watermelon นะคะ เป็นกลิ่นแตงโมสดชื่นสดชื่นนะคะ กลิ่น Grape Gummy นะคะ องุ่นนะคะ แล้วก็ไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปนะคะ กลิ่น Peachy Peach นะคะ อันนี้จะมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็หลายๆคนจะเป็นแฟนคลับน้อง Peachy Peach อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความหวานสไตล์สดชื่นสดชื่นนะคะ แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ เป็นกลิ่นยูสุค่ะ ก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวที่โดดเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้มีความเปรี้ยวเข็ดฟันนะคะ สดชื่นไม่เหมือนใครค่ะ สำหรับตัวเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ในท้องตลาดทั่วไปเวลาเราอยากจะล้างมือนะคะ เราก็อาจจะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไปล้างมือด้วยสบู่หรือใดๆก็ตามนะคะ ที่ใช้ทดแทนกันได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เพียงแต่เป็นสเปรย์ทำความสะอาดล้างมือนะคะ ที่เราไม่ต้องใช้น้ำนะคะ ก็คือเราสามารถสเปรย์เขานะคะ ลงไปในผิวมือได้เลยนะคะ เรายังสามารถปรับอากาศให้สดชื่นด้วยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีของ โอ โด เอส เฉพาะ King Stella นะคะ ก็สามารถทำให้เราพกน้องสิ่งนี้นะคะ ไปแค่ชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานแบบ ทู in วัน ได้เลยค่ะ รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกล็ดเล็กๆเนี่ยน้องเขาสามารถฉีดไปบนพื้นผิวเพื่อทำความสะอาดให้ปลอดภัยแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะก็จะได้ทั้งมือสะอาดนะคะ แล้วก็ปรับอากาศได้สดชื่นด้วยค่ะ คุณสมบัติของสินค้าตัวนี้นะคะ หนึ่งเลยค่ะ เขาสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส ซาโควีทู นะคะ ก็สามารถเอาอยู่นะคะ ด้วยเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมทั้งสาร บี เค ซี นะคะ จะสามารถฆ่าเชื้อตัวนี้นะคะ ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากจะฆ่าเชื้อแล้วนะคะ เชื่อว่าหนึ่งปัญหาของหลายๆคนที่ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือจะเกิดปัญหาผิวมือแห้งตึง ลอกเป็นขุยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะ นอกจากที่เราจะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ บี เค ซี ที่เราใส่เข้าไปนะคะ เราก็ยังเพิ่มสาร shea butter oil นะคะ แล้วก็ aloe vera extract นะคะ ช่วยให้ผิวมือนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็กักเก็บสภาพของการใช้งานมือได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ รวมถึงยังใส่น้ำแร่เจจูแมกมานะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ บำรุงปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆด้วยค่ะ มาในส่วนของการปรับอากาศนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากที่เราใช้ใน part ของการล้างมือไปนะคะ เราก็ยังสามารถใช้น้องตัวนี้ในการปรับอากาศให้สดชื่นได้ด้วยนะคะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเรามีการใส่เทคโนโลยี โอ ดอ เอ็กซ์ นะคะ ลิขสิทธิ์เฉพาะ King Stella เข้าไปนะคะ รวมถึงเลือกใช้น้ำหอมนะคะ พรีเมียมนะคะ มีให้เลือกถึง สี่ กลิ่นด้วยกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสามารถเลือกทำความสะอาดผิวมือให้มือหอมสดชื่น แล้วก็สามารถฉีดน้องตัวนี้นะคะ ไปในอากาศเพื่อปรับอากาศให้มีความสดชื่น แล้วก็สร้างบรรยากาศให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะ และเนื่องจากตัวนี้นะคะเป็นสินค้าขนาดพกพานะคะ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสาวๆนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายต่างๆ ถ้าจะพกพาติดตัวนะคะ สามารถไปใช้ได้หลายเหตุการณ์หรือหลายสถานการณ์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพกพาเวลาเราเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เราเข้าธุระมาไม่อยากให้กลิ่นตกค้างเนี่ย ก็สามารถฉีดน้ำตัวนี้นะคะ เพื่อทำให้กลบกลิ่นบรรยากาศไปได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชายนะคะ ไปสูบบุหรี่ด้านนอก หรือเดินผ่านคนที่สูบบุหรี่กลิ่นควันติดตัว แต่ต้องเข้า meeting ไปเจอคนอื่นอีกมากมายนะคะ ก็สามารถฉีดพรมบริเวณบรรยากาศรอบร่างกายนะคะ ให้เกิดกลิ่นหอมติดตัวได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งช่วงนี้หลายๆคนก็ไปทานหมูกระทะ ไปทานชาบูกันเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็กลิ่นอาหารติดตัวก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะกลบกลิ่นร่างกายตัวเองหรือว่าบรรยากาศรอบด้านได้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสเปรย์ไปที่มือของเรานะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ ก็หันหัวที่เป็นสเปรย์นะคะ หลังจากที่เราถอดฟางมาแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดไปบนมือนะคะ เพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งก็จะทั่วมือนะคะ แล้วก็ถูประมาณ ยี่สิบ วิเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ ก็จะเกิดกลิ่นหอมติดมือเรานะคะ ยาวนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะในส่วนของการสเปรย์อากาศก็เช่นกันนะคะ เราจะกดสเปรย์ไปที่อากาศหรือว่าบริเวณพื้นที่ที่เราต้องการสร้างความหอมประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก็จะเกิดบรรยากาศความหอมตามกลิ่นที่เราเลือกเลยค่ะ หนึ่งขวดนี้นะคะ ก็ใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ หรือว่าประมาณ สามสิบ ครั้งเลยค่ะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ก็คือสามารถพกไปได้ หนึ่ง เดือน แล้วก็สามารถเลือกกลิ่นได้ถึง สี่ กลิ่นเลยนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ นอกจากจะใช้สเปรย์ที่มือแล้วปรับอากาศแล้วใช้แทนน้ำหอมได้ไหมไหนๆมันก็หอมแล้วนะคะ ตอบเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ช่วยในการปรับกลิ่นกลิ่นกายนะคะ ดับกลิ่นให้เรามีความหอมสดชื่น หรือเรามีกลิ่นเหงื่อเราออกกำลังกายมานะคะ ฉีดช่วยได้ไหมฉีดได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้ทดแทนน้ำหอมนะคะ เนื่องจากว่ามันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดเราฉีดพรมบนไปแบบทางตรงเลยโดนผิวหนังเราเลยนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้บ้างนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ถามว่าแล้วทำไมฉีดมือเราถึงฉีดได้ล่ะ ไม่เห็นระคายเคืองอะไรเลย เราใส่สารไปตั้งเยอะช่วยให้มันชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าปริมาณที่เราฉีดไปบนสเปรย์มือค่ะ มันไม่ได้เยอะมาก อาจจะ สองถึงสาม ฟืดนะคะ มันก็ทำความสะอาดได้ทั้งมือแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าฉีดแทนน้ำหอมได้ เราไม่สามารถกะได้เลยว่าคนคนนึงเนี่ยจะฉีดพรมน้ำหอมไปบนร่างกายมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นก็อาจจะช่วยได้ในกรณีฉุกเฉินอยากทำให้กลิ่นกายหอมสดชื่นมากขึ้น แต่ว่าไม่แนะนำให้ฉีดเป็นประจำหรือว่าฉีดไปในวงกว้างโดยตรงกับทางผิวหนังค่ะ ในกรณีที่ฉีดตัวนี้ผ่านเสื้อนะคะ ก็สามารถฉีดได้ค่ะ คือสามารถฉีดไปบนผิวผ้าได้นะคะ แต่ถามว่ามันจะช่วยให้ตัวเราที่แบบมีกลิ่นกายหายไหม มันจะหายไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่า น้ำที่เราฉีดไปบนสเปรย์ไปบนเสื้อค่ะ ผิวผ้ามันจะมีความหนาอยู่นะคะ ฉะนั้นสเปรย์เนี่ยมันจะช่วยให้เราหายเหม็นในจุดที่มันโดนน้ำยาสเปรย์ แต่ว่ากลิ่นเหงื่อของเราที่มันอยู่ใต้ผ้าค่ะ มันก็ยังอยู่ ฉะนั้นไอ้จนไอ้ตรงที่มันโดนจุดที่มันดับ มันก็จะหอมไป แต่ส่วนเหงื่อที่ยังอยู่ใต้ผ้าก็ยังจะสร้างกลิ่นกายอยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะช่วยได้บางส่วนกรณีที่ฉุกเฉินอยากจะเพิ่มความหอม แต่ก็ อาจจะไม่ทั้งหมดที่เราจะสามารถดับกลิ่นกายได้ค่ะ สรุปแล้วคือช่วยได้นะ ถ้าเกิดว่าเราฉุกเฉินอยากจะหอมเดี๋ยวนี้ เรามีกลิ่นกายก็สามารถช่วยได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเรามีเสื้อผ้าเหม็นอับนะคะ คือ หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้าต้องไปประชุมแล้ว ต้องมีคนมาอยู่กับเราแล้ว เราจะทำยังไงที่ฉุกเฉินต้องหอมเดี๋ยวนี้ต้องดับกลิ่นอับเดี๋ยวนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะ ฉีดพรมไปตามเสื้อผ้านะคะ เพื่อให้สร้างความหอมแล้วก็ดับกลิ่นเหม็นเฉพาะจุดนะคะ ให้คงความหอมได้ยาวนานในกรณีฉุกเฉินในช่วงเวลาสั้นๆได้ค่ะ